นี่เราอยู่ที่ไหนอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะผมตอนนี้ผมทัศน์นะคะเปลี่ยนมาขับรถมาที่ ทะเลใสนะทุกคนนะเป็นโรงแรมนะทุกคนที่ผมเคยนอนแล้วแหละตั้งแต่อุทยานแห่งชาติเลยนะครับนะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมานะครับนะคือผมชอบเล่นลิฟต์ในโรงแรมนี้มาก คือแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละทุกคน แบบเขางงไปหมดแล้วว่าเราทำอะไรทุกคนมาเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามานอนเตียงกันรู้สึกสบายไหม มีแอร์ด้วย จริงๆเขาให้เปิด27องศานะครับถ้าใครไม่ได้ดูข่าวก็อย่าลืมไปดูนะทุกคน เดี๋ยวให้เปิด27องศานะเหมาะสมที่สุดนะครับนะ ไม่ใช่25แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะทุกคน ตู้เย็นอยู่ทางนี้นี่ก็จะเป็นแบบเซตครัวนะทุกคนตู้เย็นตรงนี้นะทุกคนเปิดออกมาอันนี้คือเราแช่ของไว้หมดแล้วก็จะมีสลัดปีอะไรพวกนี้เต็มเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นแล้วก็ไอติมนะทุกคนส่วนตรงนี้ส่วนที่เราไม่ได้จัดก็จะมีตรงนี้นะทุกคนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็น อันนี้คือเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนก็จะมี แชมพู แล้วก็ ครีมอาบน้ำนะครับนะ ส่วนในนี้ก็จะมีชักโครกแล้วก็เป็น นี้แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่แปรงฟันแล้วก็เป็น ที่ล้างมือนะครับนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะทุกคนก็จะเป็นเตียงนอนนะครับหลังจากกล้องก็จะเป็นทีวีนะครับทุกคนอันนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแบบแต่งหน้าไว้ทำงานอะไรประมาณนี้นะทุกคนเผื่อใครมีโน้ตบุ๊กจะได้มาตั้งตรงนี้นะครับนะส่วนข้างนอกนะคะเป็นระเบียงนะครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน อร่อยจังเลย ที่แม่มากินช็อกโกแลตมันฉลาดอ่ะทุกคนนี่คือแบบเป็นห้องเป็นระเบียงนะคนก็สามารถดูทะเลตรงนู้นได้นะทุกคนแล้วส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นโคมไฟส่วนโคมไฟนี่แบบมีใยแมงมุมเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นบริการฟรีของทาง โรงแรมนะทุกคนเดี๋ยวเรา ลงลิฟต์กัน แม่ลงไปแล้วนะเราก็ลงลิฟต์คนเดียวไม่ลดตะกล้องเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะลงมา เฮ้ยทุกคนตรงนี้ไม่ได้นั่งด้วยมานี่เร็ว ทุกค คือตรงนี้มีที่นั่งแต่กลัว คือกลัวมันหักมาก เพราะว่าคือเราก็น้ำหนักเยอะอยู่แล้ว แล้วดูสิครับ กลัว น้องกลัว ตอนนี้เราชอบแบบนี้มากเลย ส่วนห้องเราอยู่นู่นนะทุกคน ห้องเราอยู่ 32 เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือกันทุกคน อันนี้เป็นบันนี่นะทุกคน แล้วก็เป็นถังขยะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาฉลาม แล้วก็จะเป็นที่นั่ง แล้วก็รูปภาพตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นแบบแคชเชียร์ มารับลูกค้า มาทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะ นี่ก็คือมีแผนที่ว่าแบบเราจะไปทางไหนดีนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้คือเขามัสซี เราเคยไปแล้ว แต่ว่าอันนี้คือลงคลิปไปแล้วนะ เขามัสซี สกาหลวงไปแล้ว อุทยานเกาะชุมพรก็คือป่าชายเลนนะคุณ ลงคลิปแล้ว ลงคลิปมานานแล้วอันเนี้ยนะครับ มา อันนี้ไปแล้ว เรายังไม่รู้นะครับว่าอันนี้ยังไม่น่าจะไป เขาดินสอไม่ไป ยังไม่ไปนะ ไปดูที่อื่นกัน เป็นกล้วย เป็นกล้วยปลอม นี่ก็กล้วย กล้วยทะเลใส ส่วนตรงนี้เป็นปลาทูนะทุกคน ปลาทู ก็จะเป็นรูปภาพแมว แล้วตรงนี้ก็มีปลาทูอีกตัวหนึ่งเนี่ยทุกคน ตรงนู้นก็มีปลาทูนะ ปลาทูหลากสี แต่ว่าเราไปดูข้างบนกันนะ ไป เป็นที่เป็นวงจรปิด ก็ ตู้ผ้า นี่ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือลืมถ่ายหน้าโรงแรม อันนี้ก็จะเป็นแบบตรงนี้หน้าโรงแรม ก็จะเป็นแบบเปิดลงทันทีเราแบบอยากล้างตัวล้างตรงนั้นได้เลยนะครับทุกคน นี่ตรงนั้น จากนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นแบบที่เช่าแบบมีคนเด็กดังอยากนั่งนะครับก็แบ่งเลย ทุกคนนะตอนนี้เรานั่งเป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้ว ไม่ใช่ยังไม่ถึง1 นาทีเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบที่จอดรถนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นอนเราไม่นอนหรอกที่กินนอนหน้า มาดูบรรยากาศในลิฟต์กันนะทุกคนเดี๋ยวคราวนี้เราจะขึ้นไปชั้น3อ่ะลงดีเออขึ้นลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูลงกันดีกว่า
เนี่ยปลาหมึกเนี่ยไม่เผ็ดกินได้ กุ้งก็ไม่เผ็ด โอเค
โอ้ยผิดด้าน แค่นี้ก็สนุกแล้วอ่ะทุกคน เหมือนทรายดูดเลยทุกคน เหมือนทรายดูดมากเลยเมื่อกี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดดิ่งๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Thasith Channel นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ